าวขนต๋ามีไหนอี้ กาวขนต๋าปี้มีไหน
ต่อไว้ไหน นี่เนี่ย ใส่นี่ก็ได้
กาวดำบ่ได้ แล้วเอา เดี๋ยวอู้เรื่องคิวกำ
คิวฮ้องเพลงเนี่ย
ก็คิวจะแสดงเนี่ย ก๋านแสดง เจ้า ว่า แต่งหน้าแล้วแสดงเนี่ย
ว่าได้
วันนี้เนี่ยปี้จะหื้อมึงขึ้นต่อจากปี้เน่อ
พ่อปี้อย่างนี้มันยังใดเนี่ย
ก็มันยังใด
ปี้ยังใดเหรอ
จะหื้อมึงอะขึ้นทีหลัง ขึ้นต่อจากปี้
ปี้อู้บ่ฮู้เรื่อง เปิ้นจะขึ้นมะลูน
กาวกูก็มีไหน
เปิ้นจะขึ้นมะลูน
ก็มะลูนอย่างใด ก็ขึ้นทีหลังก็มะลูนนะกะอีนี้ กำว่ามะลูน มึงจะขึ้นมะลูน
เจ้า
นั่นแหละ กูจะหื้อมึงขึ้นต่อจากกู ขึ้นมะลูน ขึ้นทีหลัง
บ่ได้ บ่ได้ปี้ มันผิดคิว เปิ้นบ่ดูต่าง เปิ้นจะขอขึ้นมะลูน
ก็ขึ้นมะลูนก็ทีหลังนะกะอีนี้ ก็มะลูนนั้นมันเป๋นกำเมือง ขึ้นทีหลังก็ขึ้นมะลูน ขึ้นต่อจากปี้ก็ขึ้นทีหลัง ก็ขึ้นมะลูน
มาต่อจากปี้หยัง เปิ้นจะขึ้นมะลูน
เฮ้ย ก็มะลูน ก็มะลูน ก็ต่อจากปี้ก็ขึ้นมะลูนนะกะ
ก็ส่งคิวอาจ๋ารย์นักดนตรีฮ้องเพลงแล้วเหรอ
ก็ส่งคิวแล้วก็ เฮ้ย กาวกูก็หายเนี่ย อีนี้ก็มะลูน มะลูนอย่างใดเนี่ย มะลูนก็ขึ้นต่อจากปี้ก็ขึ้นมะลูน มะลูนอย่างใด ก็มะลูนก็ทีหลัง มะหลังนะ
เออ ลูน ทีหลังบ่ได้ปี้ น้องต้องขึ้นต่อ เนี่ย น้องขึ้นมะลูน
เฮ้ย ก็ขึ้นมะลูน ก็มะลูนก็ขึ้นมะลูนน่ะ มะลูน
ขึ้นมะลูน
เฮ้ย ก็ขึ้นต่อจากปี้อะ ปี้ขึ้นก่อนน่ะ
บ่ได้ มันจะผิดคิว
น้องก็ขึ้นทีหลังน่ะ
น้องจะขึ้นมะลูน
ก็น้องขึ้นทีหลังก็ เฮ้ย กูจะอธิบายมึงอย่างไรเนี่ย มึงอย่าอู้บ่ฮู้เรื่องอีนี้
ปี้สาวนะอู้บ่ฮู้เรื่อง
ปี้สาวอู้บ่ฮู้เรื่อง
เจ้า
มึงนะอู้บ่ฮู้เรื่อง
ปี้ต้องบอกว่าปี้ขึ้นก่อน แล้วน้องขึ้นมะลูน
ก่อนนะ ก็ขึ้นมะลูน
น้องขึ้นทีหลังบ่ได้หยัง
ต่อ ขึ้นทีหลังปี้
บ่ได้ น้องขึ้นมะลูนปี้
เฮ้ย แต่อีนี้ก็อู้บ่ฮู้เรื่อง รำคาญอยู่
บอกแล้วว่าหื้อตั๋วขึ้นก่อน